ครั้งนี้เราตามมาทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life และ Jenny Food เช่นเคยค่ะ โดยเราเดินทางกันมาไกลถึงโรงเรียนบ้านนาเจริญ ตำบลเหล่ากอหก อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย เพื่อมามอบอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กๆ ตามโครงการหนึ่งใจให้ประชาชน หนึ่งในโครงการดีๆของมูลนิธิ Miracle of Life ค่ะ ซึ่งผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกๆคนก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างมาก โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงพระกรุณาโปรดให้นายมนัสโนนุชกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life เป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์กีฬาในครั้งนี้ ให้กับผู้บริหารโรงเรียน และนักเรียนในระดับประถมศึกษาจาก 3 โรงเรียนด้วยกันค่ะ คือโรงเรียนบ้านนาลึ่ง โรงเรียนบ้านนาผักก้าม และโรงเรียนบ้านนาเจริญ ตำบลเหล่ากอหก อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเบสไฟอินเตอร์เทรดจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์เจนี่ฟู้ดแต่เพียงรายเดียวในประเทศไทยค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้นได้เนื่องด้วยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา เพราะเป็นกระบวนการที่มุ่งพัฒนาคนให้มีคุณภาพ มีความสามารถ และการศึกษาที่ดีจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการ การเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ จึงมีพระดำริให้มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับจังหวัดเลยและบริษัทเบสไฟอินเตอร์เทรดจำกัด จัดพิธีมอบอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาขึ้น และทรงหวังว่าเยาวชนทุกคนจะเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ และนำความรู้ไปพัฒนาตนเองให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติต่อไปค่ะ